นี่ล่ะพี่น้องเขาบอกว่าคนเก่งเขาบ่อยากคุยหลาย ที่ในที่สุดแล้ว ความจริงก็ปรากฏให้ประจักษ์สายตากับ แฟนๆ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ความจริงอีหยังพี่น้อง แรกๆที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเริ่มสิมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก และ เป็นศิลปินได้ดังได้เร็วสร้างตัวได้เร็ว บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะว่า จากคอนเทนต์ของบอสโจยมนินทร์ ที่สร้างให้น้องอุ๋งอิ๋ง มีชื่อเสียงอย่างรวดเร็วและสร้างตัวได้อย่างรวดเร็ว แต่ความจริง บ่เป็นจั่งซั้นพี่น้องเปิดเผยออกมาแล้ว การที่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงและโด่งดังจนฮอดซุมื้อนี้ถ้าสิว่าเป็นพรสวรรค์ก็เป็นไปได้พี่น้อง แต่ว่าล่าสุดทั้ง ครูบาอาจารย์ที่พร่ำสอนน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่สองน้องอุ๋งอิ๋งก็เริ่มไปประกวดร้องเพลง จากการเปิดเผยคุณครูที่สอนน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่อยู่ ระดับประถมศึกษาปีที่สองครูแอ๋วนภาพรอุ่นชัย ได้เปิดเผยว่า น้องอุ๋งอิ๋งย้ายเข้ามาอยู่โรงเรียนบ้านนายุงอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่ระดับ ประถมศึกษาปีที่สองมีครูแอ๋วนภาพรอุ่นชัยเป็นครูประจำชั้น ในวิชาดนตรีคุณครูก็ให้นักเรียนมาร้องเพลงหน้าชั้น เชื่อว่าคนเก่าๆก็น่าสิจำภาพแบบนี้ได้ โดยน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงแรก ชื่อเพลงว่า แสงเทียนกับไฟฟ้าครูแอ๋วได้ยินน้องอุ๋งอิ๋งร้องเทื่อแรกก็รู้สึกทึ่งในน้ำเสียงและความสามารถของน้องอุ๋งอิ๋ง จึงเอามาปลุกปั้นเอามาฝึกซ้อม และพาไปประกวด ในงานหัตถกรรมและศิลปะ ซึ่งเป็น เรื่องของ แต่โรงเรียนสิเอาเด็กน้อยไปแข่งขันกัน น้องอุ๋งอิ๋งก็ใช้ความสามารถด้านการร้องการรำการร้องเพลงไปประกวด โดยน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ระดับประถมศึกษาปีที่สอง แต่ว่าเวลาไปกวดข้ามชั้นไปแข่งกับป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก ในปีแรกก็ได้รางวัลทองในระดับเขตพื้นที่การศึกษาแล้ว และครูแอ๋ว ก็ได้ฝึกสอนและ พาน้องอุ๋งอิ๋งไปประกวด ทุกระดับชั้นจนถึงระดับ ประถมศึกษาปีที่หก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้แชมป์ รางวัลระดับประเทศ และได้ออกรายการทีวี เป็นครั้งแรก เป็นจั่งใดพี่น้องฟังจากประวัติของน้องอุ๋งอิ๋งบ่แม่นว่า สวรรค์ประทานมาหรือเกิดจากการ สร้างคอนเทนต์การสร้างกระแสของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่เกิดจากความสามารถ ตั้งแต่อยู่ระดับประถมศึกษาปีที่สองถ้านับอายุกับเด็กน้อยประมาณประมาณแปดปีพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ก็เข้าสู่หนทางการประกวดร้องเพลง และประสบความสำเร็จได้เหรียญทองตั้งแต่อยู่ระดับประถมศึกษาปีที่สองและเพาะบ่มมาเรื่อยๆโดยมีครูแอลนี่แหละที่คอยฝึกคอยสอนคอยเพาะบ่ม สร้างโอกาสให้น้องอุ๋งอิ๋งจนมีทุกมื้อนี้ ถ้าไผว่าความสำเร็จเกิดจากบอสโจ เป็นคนสร้างกระแสหรือคอนเทนต์จากบอสโจ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งพี่น้องแต่ว่าความสำเร็จของน้องอุ๋งอิ๋ง เริ่มจากอายุน้อยๆการเพาะบ่ม บวกกับพรสวรรค์ จึงประสบความสำเร็จ เพียงอายุสิบหกปี แต่ถ้านับเวลาตั้งแต่อายุแปดปีถ้านับตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งประสบความสำเร็จแล้ว ก็ใช้เวลาอยู่ที่ แปดปีคือกันพี่น้องเออแปดปีจึงประสบความสำเร็จ ในอายุสิบหกปี อันนี้เป็นเบื้องหลังของครูบาอาจารย์ที่ ออกมาเปิดเผยถึงความสำเร็จของน้องอุ๋งอิ๋งก็เชื่อว่าสิมีครูบาอาจารย์หลายคนสิเริ่มเปิดตัวหรือขุดคลิปเก่าๆออกมาให้เฮาได้รับชมกันก็ถ้าติดตามเบิ่งพี่น้อง